by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภาคุณพิชยุทธค่ะ
ประเมินเรื่องของแนวโน้มราคาทองคำยังไงดีครับ ปรากฏว่าก็โดนแรงขายลงมานะครับ วันนี้ต่อเนื่องนี่ลงมาแนวรับแรกของเราแล้ว พันหกร้อยห้า เหรียญรับได้หรือยังครับเนี่ย
ค่ะก็สำหรับในวันนี้เองนะคะราคาทองคำเองมีการเคลื่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณนั้นได้วันนี้เลยมีแรงย่อตัวลงมาด้วยนะคะโดยที่ตอนนี้เองเนี่ยก็ลงมาทดสอบแนวต้านแรกซึ่งก็ถือว่าหลุดลงมาแล้วนะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ดังนั้นแนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะอาจจะต้องดูว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยราคาทองคำเองจะสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย ได้หรือไม่ ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยจุดรับต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนแนวต้านด้านบนก็เป็นแนวต้านเดิมของเมื่อวานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเทขายทำกำไรระยะสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะที่ราคาทองคำเองมีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็เป็นในเรื่องของค่าเงินยูโรเองที่โดนกดดันเล็กน้อยนะคะมีการปรับตัวย่อลงมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของทางฝั่งเยอรมันเองที่ออกมาเอ่อไม่ไม่ค่อยดีนักนะคะแล้วก็ทาง เอส แอนด์ พี เองก็ได้มีการปรับมุมมองเศรษฐกิจของทางกรีซเองด้วยนะคะก็ให้ว่าอาจจะมีมุมมองที่เป็นเชิงลบนะคะพอมีข่าวออกมาเลยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยโดนกดดันลงมาประกอบกับตัวราคาทองคำเองก็เลยปรับตัวลดลงตามด้วยค่ะ
ครับ
ถ้าในช่วงไม่กี่วันนี้สังเกตดูเนี่ยราคาทองคำเองจะค่อนข้างตามในเรื่องของค่าเงินยูโรอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวเหมือนกันค่ะ
ถ้างานช่วงนี้ค่าเงินยูโรถ้ายังคงมีทิศทางอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะฉุดให้ราคาทองคำอ่อนค่าลงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะน่าจะยังส่งผลกับในตัวของเอ่อราคาทองคำนะคะในช่วงนี้เพราะว่าช่วงเอ่อหลังจากนี้ไปจนถึงประมาณปลายสัปดาห์เนี่ยเรามองว่าข่าวตัวอื่นน่าจะไม่ไม่ใหญ่มากนักอย่างอาทิเช่นคืนนี้เองเนี่ยค่ะจะมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับน้ำมันเองแต่ว่าไม่น่าจะส่งผลกับราคาทองมากนักนะคะเพราะว่าในเรื่องของราคาทองคำเองในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลิงก์กับตัวน้ำมันเท่าไหร่นะตอนนี้เองที่กระทบมากๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าเงินยูโรที่จะส่งผลมากค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้นักลงทุนควรจะยังไงดีครับ เริ่มทยอยรับได้เลย หรือว่าเราต้องรอให้จังหวะเขานิ่งก่อนแล้วค่อยเข้าไปรับถึงจะดีกว่ากันครับคุณธิภาตรงพันหกร้อยเนี่ย
คือโดยรวมเนี่ยยังแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบได้นะคะโดยที่อย่างวันนี้เองถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาแต่เราก็ยังแนะนำว่าจริงๆใกล้ๆจุดประมาณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นจุดเข้าได้นะคะแล้วก็ถ้ามีการดีดตัวของราคาทองขึ้นมา แนวต้านแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ แล้วก็แนวต้านที่สอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถ้าเบรกไปได้เนี่ยแนวต้านใหญ่ของสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะงานช่วงนี้ก็อาจจะต้องลงทุนตามกรอบไปก่อนแล้วก็ดูค่าเงินยูโรเป็นปัจจัยหลักสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเริ่มที่จะได้เห็นเค้าโครงของความเชื่อมต่อกันนะคะระหว่างค่าเงินยูโรกับราคาทองคำค่ะคุณธิภาบอกว่าช่วงนี้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงนะคะก็เลยกดดันให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาแนวรับวันนี้ถ้าได้เห็น หนึ่งพันหกร้อย เป็นแนวรับแรกนะคะแต่ถ้าเกิดหลุดระดับนั้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะเป็นจุดรับได้แล้วก็แนวต้านนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เป็นแนวต้านแรกที่จะทำกำไรได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เป็นแนวต้านถัดไปแต่ว่าทั้งสัปดาห์นี้ให้แนวต้านไว้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นนะครับต้องกลับมาจับสัญญาณกันอีกครั้งครับหลังจากตลาดหุ้นไทยนั้นยังคงเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มเดิมนะครับที่นำตลาดขึ้นมาในเช้าวันนี้เราก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบสามสัปดาห์ไปแล้วนะครับไฮเดิมดูเหมือนว่าเหลืออีกไม่ไกลยังไปต่อได้หรือเปล่านะครับอีกสักครู่